วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนเทอร์โบนะครับของ Hyundai H1 นะครับหรือว่าเครื่อง A1 นะรหัสเครื่องของเขาคือ A1 เทอร์โบของ Hyundai H1 เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบนะฮะคือแบบ คนจนกับแบบคนรวยนะ อันนี้ร้านอะไรเขาบอกนะไม่ใช่ผมบอกเองนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทำไมมันต้องบูลลี่ด้วยนะ คืออย่างนี้นะครับ เวลาร้านอะไรเขา จะ จดจำอะไรเนี่ย เขาก็จะ เหมือนว่าเขาจะต้องพูดว่า มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะเป็น คุณลักษณะพิเศษของเขาเพื่อจะได้จดจำง่ายๆนะครับ อย่าหาว่าบูลลี่หรืออะไรเลยมันไม่ใช่นะครับ เขามีเหตุผลของผมเหตุผลของเขาไม่ใช่เหตุผลของผมนะ ผมตอนแรกผมฟังเทอร์โบคนจนกับเทอร์โบคนรวยมันแตกต่างกันยังไงวะ นะ สุดท้ายเขาก็เฉลยมาให้ฟังนะผมก็อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับ คือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปนี่คือความ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคของเจ้าของร้านที่ขายนะเทอร์โบ คนจนนะเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่จนนะฮะมีเงินซื้อฮุนไดนี่รวยแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า เทอร์โบมันเป็นเทอร์โบแบบน้ำมัน มันจะมีเทอร์โบน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงแกนเทอร์โบและก็มีน้ำเลี้ยงนะตัวนี้เป็นเทอร์โบที่ไม่มีน้ำเลี้ยงนะ เขาก็เลยบอกว่าเป็นเทอร์โบคนจนก็คือไม่มีน้ำเลี้ยงนะ งงไหมผมก็งงตอนแรกเฮ้ยมันพูดอะไรของมันวะไอ้คนขายเนี่ยเทอร์โบ คนจนก็คือเทอร์โบไม่มีน้ำเลี้ยงนะ ส่วนเทอร์โบคนรวยจะมีน้ำเลี้ยงเอาเป็นว่าผมจะอธิบายง่ายๆเผื่อเพื่อนๆไปเจอคำนี้เพื่อนๆก็จะไม่งงเหมือนผมนะพอผมได้คุยกับ เจ้าของร้านอะไรปุ๊บผมก็เลยถึงบางอ้อผมก็เลยอ้าวโอเค นะเทอร์โบก็ตามนั้นนะก็คือง่ายๆก็คือเทอร์โบที่ไม่มีน้ำเลี้ยงกับเทอร์โบมีน้ำเลี้ยงนะครับ แบ่งย่อยออกมาก็คือเทอร์โบมันจะมี ระบบ น้ำมันเครื่อง เป็นตัวหล่อลื่นแกน และก็มีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงตัว เทอร์โบเพื่อรักษาอุณหภูมิของเทอร์โบไม่ให้มันร้อนจัดเกินไปนะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ใช้น้ำเลี้ยงนะครับ จุดประสงค์เขา มันก็ใช้งานแตกต่างกันนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบของ Hyundai H1 นะครับฉะนั้น เทอร์โบที่ ไม่มีน้ำเลี้ยงนะก็จะเป็นประมาณนี้นะเผื่อเพื่อนๆที่ เจอเคสแบบผมหรือว่าเพื่อนๆที่ใช้รถเนี่ยก็จะได้รู้ว่าอ๋อเทอร์โบเป็นแบบไม่มีน้ำเลี้ยงกับมีน้ำเลี้ยงนะมันเป็นแบบนี้นะเขาเรียกแบบนี้นะเวลาซื้ออะไรก็จะได้ ตรงเป๊ะนะก็จะได้ไม่มึนงงนะแต่ถ้าซื้อในศูนย์เนี่ย มันก็ มันก็บอก เอาหมายเลขเครื่องนะ เอาหมายเลขคัสซีโทษทีนะฮะ หมายเลขคัสซีเนี่ย ไปยื่นให้กับ เจ้าหน้าที่ของศูนย์นะเขาก็จะคีย์ข้อมูลออกมานะฮะว่ารถรุ่นนี้ มันเป็นเทอร์โบแบบไหนเทอร์โบแบบมีน้ำเลี้ยงหรือเทอร์โบไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับอันนี้ ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าเทอร์โบมันก็จำแนกออกมาเป็นแบบนี้นะครับอย่างเช่นเทอร์โบของ ตัว D-Max นะตัว D-Max ก็จะ มีเทอร์โบที่มีน้ำเลี้ยงด้วยนะเทอร์โบของ Vigo ก็มีน้ำเลี้ยงนะครับแล้วก็มีแน่นอนเทอร์โบทุกตัวต้องมี น้ำมัน หล่อลื่นเป็นตัวเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับเพราะว่า ตัวแกนเทอร์โบเนี่ยมันมีการหมุนนะหมุนเร็วมากเลยนะถึงแม้จะเป็นพวก บูชนะที่เป็น ตัวแกนเทอร์โบมันเป็นบูชหรือว่าเป็นพวกแบริ่งซึ่งเป็นเม็ดลูกปืนเนี่ยอย่างพวก IHI เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีน้ำมันเลี้ยงนะมันต้องมีน้ำมันเลี้ยง หล่อลื่นมันนะครับ มิฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้แกนเนี่ย ร้อนจัดมากเกินไปนะข้อดีของการใช้ น้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยงแกนเนี่ยมันก็จะลดอุณหภูมินะที่สะสมบนแกนเทอร์โบด้วยนะครับและยิ่งมีน้ำเข้าไปร่วมด้วยอีกนะมันก็จะควบคุมอุณหภูมิของเทอร์โบให้เสถียรมากขึ้นให้มั่นคงมากขึ้นนะครับ ไม่ทำให้มันแบบร้อนจัดมากเกินไปในขณะที่เครื่องตัวเทอร์โบมันทำงานนะครับเพราะว่าตัวโครงหลังของเทอร์โบเนี่ย มันเป็นที่ระบายไอเสียของเครื่องยนต์นะเขาจะใช้ไอเสียของเครื่องยนต์เนี่ยไปพัด ใบ turbine ที่อยู่ข้างหลังของ เทอร์โบนะครับเทอร์โบมันจะมีทั้ง ใบพัดที่อยู่ข้างหน้านะ แล้วก็มีใบพัดที่อยู่ข้างหลังนะใบพัดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะทำการหมุน โดย มีการผลักของตัวไอเสียออกไปนะแล้วก็ใบหน้าจะเป็นตัวดูดอากาศเพื่อจะอัดอากาศเข้ามาในเครื่องยนต์นะทำให้เครื่องยนต์เนี่ย แรงขึ้นนะตัวเทอร์โบเนี่ยมันก็จะทำงานเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกระป๋องที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นกระป๋อง wastegate นะครับมันก็จะควบคุมการทำงานของตัว wastegate นะครับถ้า boost ที่แรงอัดอากาศที่อัดขึ้นมาของเทอร์โบเนี่ย ถึงปอนด์ที่กำหนดเนี่ย ตัว wastegate ก็จะทำหน้าที่คายไอเสียนะ คือมันจะมีการดันไอเสียเนี่ย โดย ไม่ผ่านตัวใบพัดของเทอร์โบที่อยู่ข้างหลังนะครับทำให้การหมุนของตัวเทอร์โบเนี่ย มันหมุนช้าลงนะแต่มันก็ยังหมุนอยู่นะเพียงแต่ว่ามันไม่จัดขึ้นนะมันถูกระบายออกไปนะบายพัดออกไปนะครับ ตัว กับไอ้กระป๋องที่อยู่ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า wastegate นะครับส่วนเทอร์โบของ ตัวของ Vigo ตัวของ Fortuner นะที่เป็นตัว VN Turbo เนี่ยเขาจะใช้เป็น ตัวของมอเตอร์นะ step motor เป็นตัว ยก ตัว ที่อยู่ข้างในของเทอร์โบนะทำหน้าที่เหมือน wastegate กระป๋องเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาใช้ไฟฟ้าควบคุมแต่ว่าตัวกระป๋องเนี่ยเขาจะใช้ลมนะ ลมที่เกิดจาก ท่อร่วมไอดีของ รถยนต์เหล่านี้แหละหรือว่า บางยี่ห้อเขาก็อาจจะใช้ ลมที่เกิดจากตัวแรงดันของเทอร์โบเหมือนกันนะครับ ก็ เวลาเปลี่ยนก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะก็เอาขึ้นมา ถอด น็อตยึดนะ ข้อควรระวังของการเปลี่ยนตัวเทอร์โบเนี่ย เนื่องจากว่าพื้นที่มันแคบนะแล้วก็ ตัว ท่อน้ำมันนะท่อน้ำมันไหลกลับเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดหนึ่งนะแล้วก็ตัวของแป๊บน้ำมันเนี่ยมันจะถูกบังคับเลยนะครับ ถ้ามีตัวน้ำเข้ามาด้วยเนี่ยยิ่งเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ก็ สาเหตุนะเราว่าถึงเรื่องสาเหตุทำไมต้องเปลี่ยนเทอร์โบนะเป็นเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันรั่วออกจากตัวปากเทอร์โบนะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับโดยที่เราไม่ทำการ service เทอร์โบนะหรือ ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์นะอย่างเช่นคันนี้เนี่ยมันวิ่งมาหลายแสนโลนะอยู่ประมาณ 300,000 กว่าโลเนี่ย เทอร์โบมันก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนออกมิฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดการ overrun นะครับเพราะว่าตัวของเทอร์โบเนี่ยมันคายน้ำมันเครื่องออกไปเยอะเกินไปนะคือน้ำมันเครื่องมันรั่วออกไป สะสมไปที่อินเตอร์นะตัวอินเตอร์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเมื่อถูกแรงดูดของเครื่องยนต์เข้าไปเนี่ยมันจะทำการ overrun เครื่องทำให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายมากมายนะครับคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการรับชมว่าเทอร์โบ คนจนกับเทอร์โบคนรวยเป็นยังไงนะ ง่ายๆเทอร์โบที่มีน้ำเลี้ยงกับเทอร์โบไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับอันนี้ Hyundai H1 นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นเทอร์โบว่ากันเรื่องเทอร์โบเลยนะคลิป สำหรับเดือนนี้นะครับ มีข้อสงสัยก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม